งัวจีปอกันนี่ ขายงัวจีปอ
ของเจ้าบ่ล่ะเรื่องใด
ครับผม แม่นเจ้าบ่สบายใจฟาร์ม
แม่นครับ <laughs> นี่ละตัวจริงเสียงจริง
โอ้ยมาพ้อตัวจริงแล้ว
ครับผมมาแต่ทางใดเนาะ
ครับ มาแต่ไอ้บันม่วงนี่ครับ
โอ้บ้านม่วงอำเภอบ้านม่วงบ่
ครับ เพราะว่าอยู่เหลียวเบิ่งอยู่มื้อใดมาเลย
<laughs> เฮาได้แม่ลูกมาบ่มื้อนี้
ครับบ่ไอ้อันนี้หากระซื้อมานำเงิน
โอ้
ครับ
เฮามาซื้องัวไปเลี้ยง
แม่นซื้อมาไปเลย
ได้แล้วมื้อนี้
ครับได้สอง
ได้ลูกตัวแม่
ตัวแม่
เท่าใดล่ะครับนี่
ไอ้สองหมื่นสาม
โอ้สองหมื่นสามครับพี่น้อง
ครับสองหมื่นสาม
ลูก งามครับ
ลูกตัวแม่
ลูกตัวแม่เต็มตันจะลือ
มีมีลูกในท้อง
แม่กับมัน
ครับ
เอาจักเดือนละมัน
คิดว่าน่าจะสามสี่เดือน
สามสี่เดือน สาวเท่าไรก็ล่ะ
สาวสาม
สาวสาม โอ้ยมันก็เป็นตะเลียงตัวพี่น้อง
<laughs> เปล่าเอาช่วงผู้ใด
ครับ ซื้อสองได้สามสาวสาม แม่นี่สูงอยู่ประมาณร้อยยี่สิบ
ตัวละหมื่นตัวละหมื่น อืม
กว่าครับแม่
ร้อยยี่สิบห้าร้อยยี่สิบหก
สาวสามลูกตัวแม่ รุ่นตัวแม่ที่สามในท้องอีก เอาสุดยอดครับ พี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นมาทักทายแล้วก็เพิ่นได้งัวไปเลี้ยงแล้วพี่น้องทั้งบ้านม่วงครับผม เบิ่งเบิ่งเบิ่งคมประหยัดอีกกันนะพี่น้อง กินยาว่านป้นครับนี่ หมูเขานอนแต่ของกินยางอมๆอยู่ เออลืมมันกับบ่รู้ครับพี่น้องเพราะว่ากินยาดีซะเหลือเกิน ลูกตัวผู้ครับนั่น ผู้น้อย เปิดเท่าไหร่ล่ะครับนี่ เปิดราคาห้อง สิบหกบ่ บ้านของเจ้าบ่ อ่าให้เบิ่งราคาครับพี่น้อง สิบหกครับ เจ้าของเพิ่นจักไปทางใดอันนี้ สอบถามพี่น้องในห้อยผู้เพิ่นอยู่ใกล้ครับนี่ อ๋อเสียดายอยู่พี่น้องเจ้าของเพิ่นจักไปไส สิบหกว่าซั่น
ซื้อสามพันหนึ่งเนาะ ซื้อสามพันก็สิขายหมื่นน่ะบัด
เท่าใดล่ะพ่อพันใหญ่
พอพันใหญ่นี่บ่ครับลูก
ได้ได้กัน
เก้าเพิ่นว่าเก้าพันครับ
ได้กันแล้วเก้าพันครับไป
เจ็ดสิบพุทธ
<laughs>
แม่ลูกไม่ลูก
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้
ครับผม แม่ครับสมไปห้อย
สมแล้ว
สม
ผ่านแล้วผ่านรอบแล้ว
สมสมหยังมาครับ
สมตัว
สมโต
ครับ
สมโตผ่านรอบ อ่ะเบิ่งคักๆกันนะพี่น้อง ลูกตัวผู้ แม่สีเอ่อลูกแดงเม็ดกระเปือกลูกสีอ่าแม่สีจำปา
จำปา
สิประมาณลูกที่
ลูกดำ
สามบ่ในท้อง
ครับ ทำใหญ่มัน
ผสมอ่า โต ได้พาดรอบบ่
ครับครับ
เปิดเปิดเท่าไหร่ห้อย
สามหา
สามสิบห้าเนาะ
ครับก็ได้
แม่ลูกแล้วก็แม่สมไว้ให้แล้วพี่น้องสามสิบห้าต่อได้อยู่ แม่นางกับแม่นบ่
แต่นั่งกับแม่
มันขายแล้ว นี่บ่
แม่นั่งกับแม่สามหาห้องไว้
สาวห้าครับพี่น้องแม่นางเครื่องอม อ๋อตอนนี้สูงอยู่ประมาณร้อยสามสิบกว่าครับแม่นางตัวนี้ น่าจะร้อยเกือบเกือบร้อยสามสิบห้าอยู่พี่น้องบวกลบเด้อพี่น้องเครื่องอม แม่นางเปิดอยู่
เข้าหา
สาวห้าต่อได้บ่แม่นาง
ต่อได้ต่อได้
อ่ายังต่อได้อยู่เนาะ
ครับ
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสอง
เก้าศูนย์เก้า
เก้าศูนย์เก้า
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
สี่หนึ่งห้าหนึ่ง
ครับ
ห้อยหลงเนาะทางสว่างเอาขอบคุณครับผม
ห้อยลงครับ ลงใต้ครับครับ
ครับผม ฝาก ลูกตัวผู้แล้วก็
ไม่นั่ง
แม่นางครับเจ้าหาต่อได้อยู่พี่น้อง โครงสร้างดีอยู่พี่น้องเป็นแต่สูงอยู่ตัวนี้ นี่พี่น้อง
เอาเชือกมัดขานี่เลย
บ่หมานมาที่ห้อยมื้อนี้
บ่อยู่คืออยู่ตลาดพุ่นเลยมันนี่
บ่คืออยู่
บ้านนี่
นางงัวบ่
เออนางงัวมันมือนั่นได้กัน
<laughs> ครับผม
อันอ้อมอ้อมไปเร็วเดี๋ยวให้ผมซื้อแล้วก็เด้อเดี๋ยวให้ผมให้เด้อ
ครับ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 เดี๋ยวผมรอไปหา
จ้าเอ๊
ก็ได้
คุยยังไงนะครับได้หน่อยมันกินบ่อิ่มเลย
เอา ได้ของถือแล้วพี่น้องลูกชายห้อยไฟ
โย่ได้เด้อ
อันนี้ห้อยต้อม เมื่อยไหล
อันนี้ห้อยสันนะนี่
ห้อยสันบ่
เออพูดน้อยต้อม
อันนี้ห้อยต้อมนะผมหลง
คันได้หน่อยกินบ่อิ่มครับบ่นี่
<laughs>
ได้บ่หลายดอกมื้อนี้ก็ได้
ครับ
ก็ได้ได้ครับประตู
มันแล้วบ่ครับมื้อนี้พอได้ค่าปลาทู
ครับ
กาแขกไก่
พอได้ค่ารีสอร์ท
บ่ได้นะมื้อนี้
ครับผม
ครับครับครับ
เอาแดงจึงเครื่องอยู่นี่แม่สาวนะครับเนาะ
ครับแม่สาว
สีนี่สุดยอดครับ แดงเข้มมิลิตัวนี้ สูงก็สิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับแม่นี่ เครื่องดำบักไง แม่สาวบ่ทัน ผสมเนาะ อ่ะเบิ่งด้านนี้ครับพี่น้อง เหลื่อมมองๆครับถือแดดแม่นี่ โบดครบเครื่อง บือลึงชัดเจน เปิดเท่าไหร่แม่สาว
ได้สามสิบสี่ครับ
สามสิบสี่ ต่อได้อยู่เนาะ
ครับผมต่อรองก็ได้ครับพวกนี้แม่นี่ครับแม่นี่
แล้วก็ แม่มันจักเดือนครับมัน
แปดเดือนแล้วครับท้องคู่มืออยู่
แปดเดือน
ครับผม
โอ้ ก็สิได้กินน่องแล้วพี่น้องป๊าดบือลึงพี่น้องแม่นี่ไหม
ไง
ใหญ่เลิกครับ สูงก็สิประมาณ
ร้อยสามสิบขึ้นอยู่แล้วครับสามสิบห้าอยู่
ร้อยสามสิบห้าบวกกุละพี่น้อง
มันยืน
เบิ่งยากจังหน่อยครับอยู่ป่าหญ้า <laughs> นี่ถ่ายบักไง เครื่องอม
ประมาณแปดเดือนแล้วตัวนี้ครับ
แปดเดือนสมยังมาครับนี่
สมพ่อพันธุ์ครับ
สมโตเนาะ ประกันท้อง
ประกันครับประกันได้เลยเนี่ย
ครับ กันท้องสมโต
ขาทุกขาถอนบ่มีตำนี้ครับ
กันตำนี้ให้พร้อม
บ่เป็นลูกมันอันนี้หลานมัน
เอ่อเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สามเจ็ดครับ
สามสิบเจ็ดเนาะแม่มันประกันท้อง
ครับผม
อ่ะเบิร์ดเราไปครับ
แล้วก็ยังคุ้ยตัวนึงครับเพิ่งมันละพ่อพันธุ์นั่นแหละครับ
อ่ะ มีควาย
คุ้ยเนื้อสายเนื้อ
ผูครับพี่น้อง
สายเนื้อตัวนี้
สูงเท่าไหร่เนาะตัวนี้เนาะ
สูงว่างร้อยเศร้าหานี่แหละครับ
อ่ะโสดเลยครับเด้อ สูงอ่าร้อยเสาหาครับ ราคาเนื้อครับพี่น้องเปิดเท่าไหร่ครับ
เนื้อเศร้าหาครับเศร้าหา
เสาหาเนาะ
พ่อหลับแล้วเนี่ย
ต่อได้ทุกชุดทุกตัว
ครับผม
เมืองไทยเพื่อนพี่น้องเอาฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองห้าห้า
สองห้าห้า
หนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ด
หอยเฟืองเนาะรอนเฟืองเอา
ครับห้อยเฟืองทั้งหมดเฟืองหมดแล้วครับ
ครับผมขอบคุณหลายๆครับทั้งงัวทั้งควายครับหอยเฟืองจัดมาเมื่อนี้ เป็นยังไงเนาะหอยจนได้รี่บังต้นไม้อยู่
ที่ได้ตัวที่รูป
<laughs>
อันนี้ก็รูปสามพันเหรอครับเนี่ย
ขายแล้วบ่นี่
ยังครับ
ฮะ
นั่งครับยังบ้านขายครับ
พ่อมีแต่ผมมีแต่ผมมาให้ลบ
แม่นครับรูปอยู่สามพันเดี๋ยวนี้คุณนะ
เปิดเปิดเท่าไหร่ล่ะ
อันนี้อยากได้น้ำพันสิบห้าครับเดี๋ยวนี้
สิบห้า
ครับผม
เพิ่นมาให้วางสิบสองสิบสามนี่บ่
อันนี้ขายรูปได้ครับนี่สิบห้าก็ได้
ขนาดสิบห้า
ครับ
บอกมันแน่ซื้อสิบเจ็ดห้าร้อยสิขายสิบห้า
โซ่รูปเหรอครับเมื่อ
ครับซื้อสิบเจ็ดแล้วสิมาขายสิบห้า
ครับ
แต่ว่าห้อยสิมาให้อยู่สิบสองสิบสามนี่บ่
ก็ได้สิบสี่ครับ
สิบสี่ครับ
โอ้
เอาคุยกันเบิ่งครับลูกตัวแม่เปิดสิบห้าว่าซั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยราคางัวแม่
บางในว่าแม่ลูกลูกเมียนะครับ
แม่ลูกลูกแม่เด้อพี่น้องเอ้ย
ครับ
<laughs> มันตัวเดียวเด้
พี่ขึ้นในคำใหญ่เลย
มันเขามันเขาแม่มันนั่น
มันใสอยู่มันเกี่ยงอยู่มันจะ
ผู้ละพันสองห้าสิบบาทเนาะ
อืม
ซื้อพันเจ็ดเคยซื้อเจ็ดพันห้า
เขาแต่พ่อบ้านผมเนาะ
ขาย ขายได้สิบห้า
อืม
ผู้ละพันสอง
พ่อบ้านนมตรวจมันบ่ห่าง ฮะ
ปล่อยแต่ก่อนซ้ำบ้าน
ตีว่ามันเท่าป่ะนี่
ไก่เขาไก่ออกบ่เห็นบ่
ว่าสั่นก็ขายแต่วันอาทิตย์
ครับลูกเมีย
ให้เพิ่นเท่าไดห้อยพิษ
เมื่อวันอาทิตย์
หมื่นสามพันกับร้อยหนึ่ง
สิบสามร้อยหนึ่ง
เมื่อวันอาทิตย์ให้สิบห้า
ดึงลงครับ
<laughs> มือวันอาทิตย์เขาขายเขาให้สิบห้าบ่ขาย <laughs> แกมาตลาดสอง ให้กันอยู่สิบสาม ปวดโพครับ ปวดโพแต่แต่ราคาง่วงไหม ห้อยกับห้อยครับมันคุยกันพี่น้อง <laughs> เอา เปิด เปิดไว้เท่าไหร่
เปิดครับไปได้หกสิบหกหาร้อยครับ
สิบหกหาร้อยเนาะพอได้ทุนขึ้นจักหน่อย
ครับแมนครับผม
เอาฝากเบอร์โทรไว้นี่แหละ
ศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
สามสี่เจ็ด
สามสี่เจ็ด
แปดสามหกศูนย์ครับ
แปดสามหกศูนย์
ครับผม
ห้อยมัม
ครับผม
ครับผมอ่ะ
ครับขอบคุณอะไรครับผม
ฝากไว้ครับผมครับ
ครับ
ถ้าเพิ่นบ้านได้ซื้อขายกันในตลาดฝากไว้เด้อพี่น้อง โอ้ ลูกหยังล่ะ ลูกหยังล่ะห้อยนี่ ลูกลูกพี่หยัง ฮะ ลูกเก้าเจริญ มีใบมีหลอดเพิ่นบ่
ไปยืนน้ำเพิ่นเนี่ยครับเนี่ยแต่ว่ายืนเงินแหละแต่ว่าบ่ได้เอามานำ
ครับก็มีอยู่แม่นบ่ ได้ยักเดือนครับลูกเก้า ห้าเดือนลูกเก้าเจริญครับพี่น้อง โอ้ งามครับ
นี่แม่เพิ่น
ลูกตัวแม่นี่เนาะลูกไอ้แม่เพิ่นทั้งนี้ ลูกลูกที่ใดเพิ่นตัวนี้
ลูกที่แรกเลยครับ
ลูกแรกเนาะ
ลูกแรกเลยนี่
ตอนนี้แม่เพิ่นทับสมไปครับนี่
มาท่านได้สม
สูงเท่าไหร่ครับแม่เพิ่น
ประมาณร้อยสามถอยนี่แหละ
ร้อยสามสิบลงเนาะ อ่ะเบิ่งด้านหน้าเพิ่นพี่น้อง แม่ก็ งามครับเนื้อตัวยังเกลี้ยงเก่าอยู่ลูกตัวแรก
ห้าหมื่นกว่า
แม่ตอนนี้ทับสมไปครับนี่
ฮะ
แม่ทับสมไปทั้งแม่เพิ่น
ยังยังยังครับแม่ท้องว่างอยู่แต่ว่า
ท้องว่างอยู่เนาะ
แม่ท้องว่างอยู่ครับ
ครับ
เพราะว่าลูกไม่ได้หาเดือนนึง
ครับนี่ หน้าตาแข้งขาหน้าเอิก เปิดอยู่เท่าไหร่ห้อย
เปิดไปหาที่หาครับนี่
หาสิบห้าได้ลูกเก้าเจริญเนาะครับเนาะลูกตัวแม่ ต่อได้ปะ
ต่อได้ครับต่อได้หลายพร้อม
ฮะ ได้หลายเอาฝากเบอร์โทรไปนะครับผม
ครับ ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
สี่สี่ศูนย์
สี่สี่ศูนย์
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ศูนย์แปดสองหนึ่ง
ครับ
ห้อย
ห้อยโลด
ห้อยโลดเนาะทางบ้านม่วง
ครับ ดงเย็นครับดงเย็นมาดุง
เออบ้านดุงเนาะผมหลงครับพี่น้องผมหลงกับโลดนั่นโลดโลดยอมผม ครับผมโลดใหญ่นี่อยู่บ้านดุงครับพี่น้องบ้านดงเย็น เอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับ
ครับผม ลูกเก้าเจริญครับพี่น้องผู้ใดมักลูกเก้าเจริญเอาเข้าไปไว้เฮ็ดแม่พันธุ์ไว้บอกครับทั้งผล อ่ะฝากพี่ฝากน้องครับผม
ร้อยสามขึ้นเนาะ
เอาห้อยเพิ่น ได้ควาย แม่ลูกครับลูกตัวผู้ตัวแม่เนาะครับนี่
ตัวผู้ครับตัวผู้
ลูกตัวผู้โอ้ลูกหยังล่ะครับนี่ตัวผู้นี่
ครับลูกกลม
ลูกพ่อกลมเนาะ น้ำเชื้อกลมพี่น้องผสมหลอดมา ได้อีกเดือนครับตัวผู้นี่
ตัวผู้ได้เจ็ดเดือน
เจ็ดเดือน อ่าแม่ทับสมไปครับ
แม่ท้องครับดิ
แม่มัน
แม่ม่านครับประกันเลย
ใส่เจ้าเพชรเจริญครับพี่น้อง
ใบหลอด
ใบหลอดครบ วันที่ผสมมือใดเนาะห้อยเนาะ
ยี่สิบสามมกรา
ยี่สิบสามมกราอ่าใบหลอดครับพี่น้อง มกรากุมภามีนาเมษาพฤษภามิถุนา กับประมาณห้าเดือนเต็มเต็ม ประกันท้องบ่ห้อย
ประกันครับประกัน
ประกันท้องเนาะ
ครับ
พอเพชรเจริญ
ครับ
ลูกใบลูกหลอดครับพี่น้อง ทั้งนอกนี่ก็ลูกใบลูกหลอดเป็นพ่อกลม แม่นี่สูงอยู่ประมาณน่าจะ นานานี่ ร้อยยี่สิบเจ็ดครับพี่น้องเอ้าบวกลบครับผม ลูกที่ใดเพิ่นห้อยในท้อง
ลูกที่สามครับ
ลูกที่สามเนาะ เปิดเท่าไรครับชุดนี้
เปิดไว้หาที่มาต่อรองเลย
หาสิบห้าต่อรองได้เนาะ
ครับผม
อ่ะเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองศูนย์แปด
สองศูนย์แปด
หกเก้าศูนย์ห้า
หกเก้าศูนย์ห้า
หอยเขียวเพื่อนม่วงครับ
ห้อยเขียวบนม่วงเนาะ
ครับผม
ไอ้ทั้งแม่เพิ่นนี่ตรวจท้องไปครับตอนนี้
ผมประกันเลยผมตรวจครับ
ประกันแต่ว่าถ้าพี่น้องอยากตรวจก็มาคุยกันเบิ้ง
มาคุยกันบ้างครับ
ครับอ่าเพื่อความสบายใจเนาะครับเนาะอ่าผู้ซื้อผู้ขายเอาขอบคุณหลายๆห้อย
ครับ ครับครับขอบคุณครับ
ครับผมอ่ะฝาก ลูกตัวผู้แล้วก็แม่ม่านครับพี่น้อง
เลี้ยงได้ก็เลี้ยงเด้อ ราคาเกษตรกรอย่างเดียวดอกสาวนี่
อ๋อขวัญใจเกษตรกรครับห้อยอ่อน <laughs> ผันตัวมาเป็นขวัญใจเกษตรกรแล้วช่วงนี้
แม่แยกลูกครับผม
แม่แยกลูกจูงจูงเพิ่นขึ้นมาทั้งทั้งอีกเนี่ย
ครับ ลูกแรก
ห้อยออด
มาสิมามา
ยืนยกค่อยมันเบิ่งยาก
อยากย่าน
ตื่นตื่นตลาดบ่
ตื่นตลาด
ตื่นคน อ่ะพอแล้วครับพอแล้วเห็นแล้ว สูงเท่าไรครับได้วัดบ่
ประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้า
ครับ
ทามิ
ลูกลูกเพื่อนทั้งหลังกันดิ
โอ้
ขายพ่อใหญ่หนึ่งเศร้า
แยกออกไปแล้ว
ครับ
ลูกตัวแม่บ่นี่
ลูกตัวแม่ขายหมื่นสอง
ครับ ขายไปแล้วหมื่นสอง
ครับเหลือน้ำแม่เพิ่นหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยบาท
หมื่นแปดพันห้าร้อยตอนนี้ทับสมไปครับนี่
ขอตีเป็นท้องว่างซะมันบ่มีรายละเอียดครับ
ครับ คุยกันท้องว่างพี่น้อง ลูกที่
ลูกแรกเพิ่นครับ กันนี่ก็จะเป็นลูกที่สองครับ
ทามีอีกนี่คือลูกที่สองเนาะอ่า
กล้วยเขียวคู่
เพิ่งแขวคู่
ฟันแท้หนึ่งคู่
ครับ
ครับ แม่คุ้ยคักเอฟซีเอ้ย
ครับ
แต่ขอเป็น เอฟ ซี อันนั้นอย่าไก่เลยเด้อ
<laughs> เปิดไว้
หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยครับ
หลักหมื่นครับพี่น้อง
ผม
<laughs> ราคาบ่ถึงฮอดสองหมื่น
แม่คุ้ยบ่ฮอดสองหมื่นเนาะ โคตรเหลือ
ต่อได้บ่ราคานี่
ต่อได้เล็กน้อยครับ
ได้จักหน่อยอยู่
เออเพราะเป็นน้ำใจ
ครับผมเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์ศูนย์สี่
ศูนย์ศูนย์สี่
หนึ่งศูนย์หนึ่งสี่
ห้อยออดเนาะคำตะกร้าครับผมครับผมขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
อ่ะฝากแม่แยกลูกห้อยออดไว้ครับพี่น้อง สิบแปดห้าร้อยยังต่อได้อีกจักหน่อยอยู่พี่น้อง นี่ลูกเพิ่นแยกไปครับ ครับ เอาห้อยกุ้งได้ยังมาบ่ครับสวัสดีครับผม สำบายดี
ซื้อค่ะมาซื้อค่ะสำบายดี
โอ้ ซื้อแล้ว
จ้า
ได้แม่นางเนาะ
จ้าแม่นางน้อยค่ะแม่
สูงเท่าไหร่ครับแม่นางเขา
โอ้ยบ่ฮอดร้อยยี่สิบหรอกค่ะประมาณร้อยสิบเจ็ดสิบแปดนี่ล่ะประมาณนี่ล่ะค่ะ
เจ้าก็สิเว้าต่ำแท้
โอ้ยเว้าต่ำโลดค่ะ
ผม
ปฏิว่าบ่ตรงปอกตรงปกก็สิไปเว้าร้อยยี่สิบกว่าก็บ่เขาเจ้าก็สิว่า
ร้อยยี่สิบ บวก บ่ขาด ผมว่าร้อยยี่สิบน่าจะได้อยู่นะครับบวก
ก็สิได้อยู่ดอกค่ะแต่ว่าก็เว้าต่ำไปก่อน
ครับ ครับยันว่าตัวพี่น้องเนาะกันสิว่า
จ้า
สูงว่านี่หลายก็ได้
ค่ะ
ให้ไงอายุได้หลายปานใดเนาะคิดว่า
อายุเพิ่นบ่ค่ะ
ครับ
ก็สิได้ประมาณสิบ ประมาณสิบ สิบสาม สิบสี่เดือนอยู่ดอกค่ะ
ปีกว่า
แม่นค่ะปีกว่า
ครับ เปิดเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาท
อืมสองหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง
ค่ะ
แม่นางครับ นี่มึงหน้าตาคักครับพี่น้อง แข้งขาหน้าเอิก สาวเจ็ด
ค่ะเศร้าเจ็ดหาร้อย
ห้าร้อย
ค่ะ
ต่อได้เนาะ
ต่อได้ค่ะ
อ่ะฝากนะครับเบอร์โทร
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกหกสอง
หกหกสอง
สองสี่เจ็ดห้าค่ะ
หอยกุ้งเนาะทางสว่างแดนดินอ่ะขอบคุณหลายๆครับผม
ค่ะ จ้า
ฝากแม่นางครับหอยกุ้ง สาวเจ็ดห้าร้อยครับพี่น้องต่อรองเอาครับพี่น้องทำมักน้ำเพิ่น
ไต่เศร้าเบิดทุกตัวบ่ค่อยน่ะสามสิบ
โอ้หมานล่ะทั้งนี้
สองตัวน่ะสามสิบ
หลายมาได้ละพ่อใหญ่
ว่าท่านจะขาย
ควายงาม
เจ้าก็ว่าเอาแล้วออกไปแล้ว
เปิดเปิดเท่าไหร่ล่ะพ่อ
เปิดห้าสิบเจ็ด
ห้าสิบห้าสิบเท่าไหร่ก่อน
ห้าสิบเจ็ด
ห้าเจ็ด ลูกตัวแม่ครับ โอ้ แม่ใหญ่เลยครับตัวนี้พี่น้อง สูงน่าจะร้อยสามสิบห้าครับ ลูกตัวเมีย แต่ลูกนี่สูงสิประมาณร้อยยี่สิบห้าครับ แม่สมไปพ่อ
สมแล้ว
แม่กับมัน
อืม
โอ้สมสมยังละพ่อในท้องเพิ่น
ผมท่าบ้าน
สมพญางาสมพญางา
สมโต
ผมค่อยพันคนสองพันบาทเขาสมกว่า
<laughs> โอ้ค่าสมสองพัน ควายใหญ่ สมไม่ได้โดนมาได้หรอพ่อ
สามเดือนสี่เดือน
สามสี่เดือนแล้ว เปิดอยู่เท่าไหร่ก็พ่อห้าสิบเจ็ด โอ้ย ว่าสิถามพ่อใหญ่อันงานแล้วกับบ่มีเบอร์โทรจักเทื่อพี่น้องเลย เอาให้เบิ่งราคาครับ เอาฝากพี่ฝากน้องครับผม มาพบมาพ้อกันได้เด้อพี่น้องทั้งตลาดโคกระบือกุดระคำครับพี่น้องเอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผมสวัสดีครับ